สองพระเอกยอดกตัญญูผู้นี้มามักกูเด้
เนี่ยผู้น้องนี่
เออมามักกูแม่
เอา
กูหันบ่มักเพิ่น
โอ
เออ้มักกูข้างเดียวเออเวลาไปใส่มาใส่นี่เพิ่นบ่ขี่รถบัสนำลูกน้องเด
เนี่ ย ปา
้
ดคือดีแท้ยายบึงเพื่อนขี้ยังไป
เพิ่นขี่รถตู้ พูนไปหาอาบน้ำแร่แช่น้ำนมอยู่พูนปล่อยให้ลูกน้องกินตำบักหุ่งตากแดดตาเหลี่ยมแมบแมบอยู่
ปา ด มือนี่แหงบ่มีหุ่มเนาะ
อ
โอื
มแต่ว่ากูกับเพิ่นนั่นบ่มักกันหังได้เสียกันแล้วสองเทียเคิง
้ เออ จักเทียก่อ
สองเทียเคิง
อีกเครื่องนึงหันมาแต่ใส
เทียสามบ่แล้ว
คือสิบ่แล้ว
กูไอบาดเดียวหลุดปุดเลย
ปิตาสันแท้
หือทำดักเด
ว้าย
แต่ว่าหามึงเวลากลับมาปันดีตัวซื้อของมาฝากกูมือนี่
เป็นยัง ซื้อหยังมาฝากคะ
ซื้อเต้าส่วน
เจ้ากินบ่บัดนี้
อุ้ยแนวคนมักกันเนาะ
โอ้
เพิ่นมักกูกูบ่มักเพิ่นน่ะ
เนี่ย
เออกูก็บ่กินแล้วกูว่ามันคือขี้มูก
เอะ
เอ้าเมืองขั้นบ่กินเต้าส่วนสิกินหยังมาถามกูเออแนวคนมักกันเนาะเพิ่น้มักกูกูบ่มักเพิ่นแหม
โอ้เพิ่นถาม เจ้าอยากกินหยัง โอ พูดเนี่ยอืมอืม
เออ กูก็เลยว่าอยากกินน้ำเต้าหู้
ไปซื้อมาให้เจ้าบ่บัดนี้
อุ้ยไปเอาน้ำเขามามาให้กูกิน
เจ้ากินบ่
อุ้ยแนวคนมักกันเนาะ
ยายำยายำยายำเอาเจ้าคือกิน
เพิ่นมักกูกูบ่มักเพิ่น กูก็กินแล้ว เอ้าก็มักกันเนาะแต่ว่ามาหอดแล้วกูก็เลยแอว
แอวหยัง
แอวกูอยากได้สูทใหม่ๆนุ่งกูว่าจังซี่
โอ้
กูว่าโอ้ยอยากได้สูทงามๆมานุ่งเด้กูว่าซั่น
เออ
อุ้ยหามึง
เป็นจังไหน
แนวคนมักกันเนาะ เพิ่นมักกูกูบ่มักเพิ่น
เออ
จังไดจังเฝ้าเรียนเข้าไปในวัดไปเอาชุดหอยยุกโกพ่อมาให้กูนุ่ง
สุดไหนยายบึง
นี่สุดนี่สุดนี่สุดนี่เออ
เนี่ยใส่แล้วว่าจังไหน
เฮ้ยแนวคนมักกันเนาะ กูใส่แล้วพันย่องก
กูเริ่มสีคิ้วมึงแล้วเดี๋ยวนี้
ู อืมคิ้วเธอหยังกูบ่ได้ดมกาว อืมย่องกูตัวห้า
ย่องว่าจังไหน
ว่ากูคือปลาดุกยักษ์
แม่นความเพลิน
เออบาดกูมาอยู่นี่กูบ่ได้มาสมัครคือสูเด้
มา ว้ายคือดีแท้เฮ็ดจังไดจังไดมา
อืม เพิ่นแต่ว่าเอากูมา
ยุคกาฬสินธุ์บุญ
เออกาฬสินธุ์กับขอนแก่นระยะทางไกลกันร้อยห้าสิบกิโล
โอ้
เวิงเวิงเจ้าผู้จบผู้งามจังสิเป็นเป็นนางเอกคณะระเบียบวาทศิลป์ให้แน่ว่าซั่น
โอ้เพิ่นไปหา
เออ
จะมาจังไดบัดนี้
โอ้ยแนวคนมักกันเนาะ เพิ่นมักกูกูบ่มักเพิ่นน่ะ
สิขาความไปเต้นน้ำลงน้ำวงชาวบ้านอยู่
หามึงเพิ่นขี่รถซกเล็กไปหากู
รถหยังก่อ
รถโซกเล็ก
บ่ว่าเชฟโรเล็กว่าจังสั่นติ
วาย อันนั้นมันก้อยตัวน่ะ
โอ้ยจักแล้วเนาะกูก็บ่หูจัก
รถโลกเล็กเนี่ย เชฟโรเล็ก
เออกูก็มาแล้ว
เออ
เออ
เพิ่นว่าเบิ่งเจ้าสิมาขี่รถจังสี่น้ำข่อยมันบ่สมควรดอกบ่สมศักดิ์ศรี
เออให้เจ้าขี้หยังป้า
ให้กูย่างเอา
กาฬสินธุ์มาขอนแก่นเพีย
เออเมื่อธรรมดากูย่าง
เออ
คันวันศีลวันพระกูเทิงแลนเทิงย่าง
ผีบ้าก็หันหมี
อุ้ยจักแล้ว
อุ้ย
มาหอดแล้วแล้วแหม
เป็นยังไง
โอ้ยกูละสะอ่อนซ้อนเพิ่น
อ่อนซ้อนแนวใด
อืออันแต่งตัวให้กูแหม
แต่งตัวแนวใดยายบึง
มันแนวคนมักกันเนาะ
แหม
เพิ่นมักกูกูบ่มักเพิ่นแหมน้ำเพิ่น
เจ้าหน้าที่สารคามไปใส่เบิดนอ
เออหนาเฮ็ดหยัง
ยืมไม่กระบอกแล้วมาฟาดปากมึงได้แล้ว
เป็นบ้าเจ็บหัวกูหมดทุกคน
สิย่ำนี่ยังกระดอกกระเดียแท้
ผู้ใดบ่ได้กูผู้นั้นล่ะเชย
เดี๋ยวขี้มูกแดงมึงก็ออกย่ำดูดู
เว้ยกูเศร้าเป็นประจำเดือนแล้ว
ประจำเดือนมีงจะได้ออกทางดัง
เอากูก็มีหลายประตูเนาะ
เจ
โอ้ย
๊
ประตูหน้าประตูหลังประตูกลาง
จะขี้เดียดให้
อืมขี้เดียดจังเลยมันก็กืดน้ำลายสนา
เจ๊ แต่งตัวจังไหน
แจ้งตัวใส่กระโปรงแดงให้กูเพียงหนีแม่น้ำ
จีบรอบหัน
เออเกียบว่ากระโปรงแดง้เอาผ้าเจ็ดสีมาผูกข้อให้ก
โอ โอู้
แล้วเอาเสียกผูกข้อกูนำ
เฮ็ดจังไหนปะนี่
เอากูไปล่ำในกลางแดด
สนามฟุตบอลโรงเรียนพุ่น
เอ อ
ว้ายเฮ็ดจังไหนปะนี่
อุ้ยเนี่ยคนมักกันเนาะ
แหม
เพิ่นมักกูกูบ่มักเพิ่นเพิ่นก็ตีกลองให้กู
ตีจังหวะไหนคะ
จงถึงจงจงถึงจงถึงจงจงถึงลงลงลงจงถึง
เจ้าเฮ็ดอยู่จังไหนปะนี่
อุ้ยกูก็ตีลังกาไว้
เออ
ไว้
เออ
ไว้เลยเร็ว
เออ ว้าแดดฮ้อนๆบ่วินพุ่นตียายเบิง
กูไข่
วิแต่เลียโตนให้
เอออันไข่บ่เอากูไปโรงพยาบาลว่ามันเสียศักดิ์ศร
เอาเจ้าไปอนามัยบ่
ี เอากูไปไว้เมน
ห่วย
ตายเราต้องหัน
เฮ้ยตายละจี
ตายแล้วต้องไปไว้มีมเนาะ
เฮ้ยสภาพกูเหม็นจากของแล้วเนาะ <laughs> กูตายครึ่งนึง